สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่ริมถนนพระรามที่หนึ่ง ด้านหน้าของสยามดิสคัฟเวอรี่ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นสยามสแควร์ คลิปนี้จะพามาดูโครงการพัฒนาพื้นที่ Block A เขตพาณิชย์สยามสแควร์ ผมว่าผมเดินไปทางสกายวอล์กดีกว่านะครับ ก็เป็นสกายวอล์กแยกปทุมวัน ตรงนี้น่าจะมองเห็นอะไรได้ชัดเจน ในช่วงเวลาประมาณเย็นๆนะ ก็มักจะมีประชาชนทั่วไปนะครับ ขึ้นมายืนชมวิว ตรงนี้มีวิวดูรถไฟฟ้า ก็มองอะไรได้ชัดเจน สำนักงานจัดการทรัพย์สิน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กับทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด ได้ประชุมเกี่ยวกับโครงการพัฒนาพื้นที่ Block A เขตพาณิชย์สยามสแควร์ หัวมุมแยกปทุมวัน พื้นที่ประมาณหกไร่เศษ โครงการนี้นะครับ ต้องมีการจัดทำรายงานประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม หรือว่า อี ไอ เอ เนื่องจากเป็นโครงการขนาดใหญ่ โดยทางบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัด ได้สิทธิ์เช่าระยะยาว สามสิบ ปี เพื่อพัฒนาเป็นโครงการ มิกซ์ยูส หลังจากได้สิทธิ์เช่านะครับ ก็มีการรื้อทุบตึกแถวนะ เมื่อก่อนจะมีตึกแถวนะครับ ก็มีทั้งโรงเรียนสอนหนังสือ มีร้านทำผม ร้านอาหาร ก็มีอยู่ เจ็ดสิบแปดสิบ คูหาเลยนะครับ ก็รื้อทุบไปหมดเลย รวมถึงโรงภาพยนตร์สกาล่าด้วย ตอนนี้ก็เป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ ต้นไม้ก็ขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้น สำหรับโครงการพัฒนาพื้นที่ Block A นะครับ ภายในโครงการก็จะประกอบไปด้วยพื้นที่พาณิชยกรรม มีห้างสรรพสินค้า สำนักงาน โรงแรม มีโรงภาพยนตร์ แล้วก็มีภัตตาคาร สถานศึกษา แล้วก็ยังมีที่จอดรถ สร้างเป็นอาคารสูง สี่สิบสอง ชั้น มีชั้นลอย สอง ชั้น แล้วก็มีชั้นใต้ดินมากถึง ห้า ชั้น โดยสร้างเป็นอาคารสูงหนึ่งอาคาร พื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พัน กับอีกสองร้อยตารางเมตร โดยสำนักงานนะครับจะมีพื้นที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตารางเมตร และในส่วนของโรงแรมห้องพักก็จะมีจำนวนห้องพักถึง สามร้อยหกสิบเก้า ห้อง สำหรับการก่อสร้างนะครับ คาดว่าจะมีการตอกเข็มนะ เร็วสุดก็คือปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และจะเปิดเป็นเฟสนะครับ แบ่งเป็นเฟส โดยจะเปิดเฟสแรกประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นบรรยากาศพื้นที่ล่าสุดนะครับ บริเวณสยามสแควร์ พื้นที่ block A เตรียมที่จะสร้างเป็นมิกซ์ยูส ก็ถือว่าจุดนี้น่าจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับ ทำเลดีมากๆเลย อยู่หัวมุมแยกปทุมวัน ถนนพระรามที่หนึ่ง ตัดกับถนนพญาไท ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี เอ็ม พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ